ยินดีต้อนรับสู่รถยนต์รุ่นใหม่ปี 2026 วิสัยทัศน์แห่งอนาคตที่ก้าวล้ำ มาพร้อมความมั่นใจพลังและความลึกลับที่ดูเหมือนจะถูกเก็บเป็นความลับ วันนี้คุณไม่ได้แค่กำลังมองรถกระบะธรรมดา แต่คุณกำลังก้าวเข้าสู่คอนเซปต์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนถูกออกแบบอยู่เบื้องหลังประตูที่ปิดสนิท ปรับแต่งอย่างเงียบๆและเปิดตัวก็ต่อเมื่อพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงความคาดหวัง นี่คือรถกระบะ Tank 3000 Vanguard ปี 2026 เครื่องจักรที่จินตนาการขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องการมากกว่าแค่การขนส่ง สำหรับผู้ที่ต้องการความโดดเด่น ความสามารถและเรื่องราวทุกครั้งที่เครื่องยนต์ทำงาน เมื่อกล้องค่อยๆ เคลื่อนไปรอบๆ ตัวรถสิ่งแรกที่คุณสังเกตเห็นคือเส้นสายที่ดูแข็งแกร่งและตั้งใจออกแบบมาอย่างดี Tank 3000 Vanguard ไม่ได้พยายามที่จะดูเป็นมิตรแอลมันก็ไม่ขอโทษสำหรับขนาดของมัน ด้านหน้าดูทรงพลังด้วยฐานที่กว้างซึ่งบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งในทันที กระจังหน้าลึกและมีหลายชั้นออกแบบมาไม่เพียงแต่เพื่อการไหลเวียนของอากาศ แต่ยังเพื่อทัศนคติด้วยลวดลายเรขาคณิตที่คมชัด ซึ่งสะท้อนแสงแตกต่างกันไปในแต่ละมุม ไฟหน้าเลดทรงเพรียวบาง และดุดันตัดผ่านด้านหน้าเหมือนดวงตาที่จ้องมองอย่างแน่วแน่ทำให้รถกระบะคันนี้ดูมีอนาคตที่สดใสและชาญฉลาดแม้ในขณะจอดอยู่กับที่ ฝากระโปรงหน้ายื่นไปข้างหน้าด้วยเส้นโค้งที่แข็งแกร่ง บ่งบอกถึงพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน มันไม่ได้ถูกออกแบบอย่างประณีตเกินไป แต่ทุกรอยพับล้วนมีจุดประสงค์ช่วยนำทางอากาศและเน้นความกว้างของตัวรถ เมื่อกล้องเลื่อนไปด้านข้างโปรไฟล์เผยให้เห็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความทนทานและการออกแบบที่ทันสมัย เส้นไหลที่แข็งแกร่งวิ่งจากด้านหน้าไปด้านหลัง สร้างความรู้สึกกของการเคลื่อนไหวแม้ในขณะจอดอยู่กับที่ ซุ้มล้อเด่นชัดรองรับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่มีดีไซน์ที่ดูเหมือนได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งถนนในเมืองและภูมิประเทศที่ขรุขระ รถกระบะคันนี้ให้ความรู้สึกเหมือนถูกสร้างมาสำหรับคนที่ไม่อยากเลือกระหว่างความหรูหราและความแข็งแกร่ง กระจกมองข้างมีขนาดใหญ่และใช้งานได้จริง แต่ก็ดูเรียบหรูผสานรวมกับกล้องและเซ็นเซอร์ที่บ่งบอกถึงเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ตามประตูและตัวถังด้านล่างเพิ่มความพรีเมียมโดยไม่ลดทอนความดิบของตัวรถ กระบะท้ายกว้างขวางและเสริมความแข็งแรง ออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกหนัก อุปกรณ์ผจญภัยหรือภารกิจใด ๆ ก็ตามในแต่ละวัน เมื่อมองไปด้านหลัง Tank 3000 Vanguard ยังคงสร้างความประทับใจด้วยดีไซน์ฝากระบะท้ายที่ดูสะอาดตาและทันสมัย ไฟท้ายทอดยาวในแนวนอนส่องสว่างด้วยแสงเลดที่คมชัดและจดจำได้ทันทีในเวลากลางคืน กันชนหลังแข็งแรงและใช้งานได้จริง พร้อมบันไดและอุปกรณ์ลากจูงในตัวที่ย้ำเตือนว่ารถคันนี้พร้อมที่จะทำงานหนักได้เช่นเดียวกับรูปลักษณ์ภายนอก ทุกอย่างเกี่ยวกับภายนอกบ่งบอกถึงความมั่นใจ ไม่ใช่ความฉูดฉาดเพื่อดึงดูดความสนใจ แต่เป็นอำนาจที่ได้มาจากการออกแบบ เมื่อก้าวเข้าไปข้างในเรื่องราวจะเปลี่ยนจากพลังดิบๆ ไปสู่ความหรูหราที่ควบคุมได้ห้องโดยสารของ Tank 3000 Vanguard ปี 2026 ให้ความรู้สึกเหมือนศูนย์บัญชาการ เมื่อประตูเปิดออกคุณจะได้รับการต้อนรับด้วยวัสดุคุณภาพสูง การผสมผสานระหว่างพื้นผิวที่ทนทานและพื้นผิวสัมผัสที่นุ่มนวล ซึ่งสร้างสมดุลระหว่างความสะดวกสบายและความทนทาน เบาะนั่งกว้างรองรับสรีระได้ดีและออกแบบมาสำหรับการเดินทางไกล ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่หลายชั่วโมงบนทางหลวง หรือการขับขี่อย่างช้าๆ อย่างระมัดระวังผ่านภูมิประเทศที่ท้าทาย แผงหน้าปัดสะอาดตาและเน้นผู้ขับขี่เป็นหลัก โดยมีจอแสดงผลขนาดใหญ่ตรงกลางที่เชื่อมต่อกับแผงมาตรวัดได้อย่างราบรื่น หน้าจอดิจิทัลเป็นส่วนใหญ่แต่ได้รับการออกแบบอย่างชาญฉลาดเพื่อเสริมประสบการณ์การขับขี่มากกว่าที่จะทำให้รู้สึกรกตา ข้อมูลชัดเจนปรับแต่งได้และอ่านง่ายในพริบตาการนำทางการตั้งค่ารถโหมดภูมิประเทศ และการควบคุมสื่อล้วนเข้าถึงได้โดยไม่รบกวนสมาธิทำให้ภายในห้องโดยสารรู้สึกใช้งานง่ายและทันสมัย แสงไฟภายในห้องโดยสารส่องสว่างอย่างนุ่มนวล ปรับได้ตามอารมณ์ของคุณเพิ่มความรู้สึกหรูหราอย่างละเอียดอ่อนที่ตัดกันอย่างสวยงามกับภายนอกที่แข็งแกร่งของรถกระบะ พวงมาลัยให้ความรู้สึกมั่นคงในมือของคุณ หุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงพร้อมปุ่มควบคุมที่วางอยู่ในตำแหน่งที่คุณคาดหวัง ปุ่มทุกปุ่มทุกแป้นหมุนมีน้ำหนักที่น่าพอใจเสริมสร้างความรู้สึกว่ารถคันนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยความเอาใจใส่และตั้งใจ พื้นที่ภายในเป็นอีกจุดหนึ่งที่ Tank 3000 Vanguard โดดเด่นอย่างเงียบๆ ผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีพื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะกว้างขวาง ทำให้รถกระบะคันนี้สะดวกสบายสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ช่องเก็บของถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดทั่วทั้งห้องโดยสาร ตั้งแต่